เขาเตรียมการนะครับ เมื่อกี้นั่งฟังอยู่นะก็เห็นหลายๆที่นะครับ มีของดีเยอะนะครับ ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสได้มาเติมความรู้แล้วก็เหมือนเติมไฟให้กับแต่ละคนเนาะแต่ละท่านได้กลับไปไปไปคิดว่าธุรกิจของท่านหรือว่าตัว การท่องเที่ยวของเราเนี่ยจะไปยังไงนะมีกลุ่มไหนที่บริหารเชิงเชิงธุรกิจบ้างครับ นอกจากกลุ่มนี้ธุรกิจหมายว่า มีการลงทุนชัดเจนแล้วก็แบบมีผลกำไรกำไรแบบชัดเจนอ่ามีมีกลุ่มไหนบ้างครับ ยกมือหน่อย ทางพี่แป๋วเนาะอ่าเป็นเป็นแบบเชิงเชิงธุรกิจนะครับแม่กันก็เป็นธุรกิจนะผมมองนะฮะแล้วก็ทางผู้ใหญ่ก็เป็นธุรกิจคือหยุดไม่ได้ มันมันต้องไปคือต้องหาเงินมาเพื่อที่จะขับเคลื่อนนะฮะอ่าอยากให้ แต่ละชุมชนเนี่ยเป็นแบบนี้เป็นแบบเคลื่อนเหมือนธุรกิจคือมีการลงทุนแล้วก็มีการเอ่อเขาเรียกว่าขายสินค้าหรือว่าขายบริการแล้วก็สุดท้ายเนี่ยให้เห็นถึงผลกำไร แล้วก็มีการเคลื่อนมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับมีระบบบัญชีที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำแบบทำใครทำมันหรือว่ามาบ้างไม่มาบ้างมาก็ได้ไม่มาก็ได้เนี่ยมันจะเป็นการเหมือนกับทิ้งกันด้วยนะครับแล้วก็ปล่อยคนใดคนหนึ่งนะครับ เพียงลำพังแต่ว่าถ้าเป็นแบบเชิงธุรกิจเนี่ยมันจะต้องมีแบบมีมีแบบเหมือนวิสาหกิจนะครับมีผู้นำมีรองมีบริหารต่างๆนะครับ มันจะเคลื่อนไปด้วยกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกันหมุนเวียนก็ได้ เปลี่ยนกันบริหารก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นแบบเชิงธุรกิจตัวหนึ่งที่แบบที่แบบมีผู้ประกอบการหลักยืนพื้นอยู่แล้ว แล้วก็ดึงชุมชนเข้ามาร่วมเข้ามาช่วยครับ มันจะมีหัวฮะมีหัวที่ต้องไปที่ต้องทำที่ต้องเคลื่อน แล้วก็ มันจะเป็นส่วนหนึ่งองค์ประกอบหนึ่งที่จะดันให้ท่องเที่ยวชุมชนนะครับ ไปได้แล้วก็ไปไปได้ไกลไปได้เร็วนะครับ แต่ว่าถ้าใครของใครของมันอยู่นะครับ หรือว่ามาบ้างไม่มาบ้างเหมือนงานวัดเนี่ย เราจะต้องลุ้นกันไปอีกนานเพราะกว่ากว่าจะประกอบรูปแล้วก็กว่าจะทำเป็นเชิงธุรกิจได้นะครับถ้าเป็นธุรกิจเนี่ยผมมองว่า ถ้าเป็นธุรกิจอื่นๆนะครับ เขาจะมีเขาจะมีเขาเรียกว่าเขาจะมีเงินลงทุน เงินลงทุนแล้วมันชัดเจนนะฮะพอเรามีเงินลงทุนเสร็จเนี่ยเราสามารถบริหารได้เนาะแต่ถ้าเราไม่มีเงินลงทุนเนี่ยเรามาคุยกันเรามองตากันแล้วก็กลัวเพื่อนลำบากไม่รู้จะไปยังไงดีโอ้ไม่ทำดีกว่าโอ้เอาแค่นี้แหละเออกลัวกลัวลำบากนะครับเอาละต้องแบบในอนาคตเราต้องเขียนเป็นแผนธุรกิจเพื่อที่จะว่าเราทำอะไรได้บ้างแล้วก็อนาคตในการเติบโตเนี่ยปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามเนี่ยเราจะมีแผนอะไรอย่างไรนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวที่จะทำให้เรายั่งยืนนะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือเราพยายามเมื่อมีที่ท่องเที่ยวแล้วเมื่อมีบริการแล้วนะครับ อย่าลืมสินค้าหรือว่าอย่าลืมผลิตภัณฑ์ต้องมีตรงนี้เสริมไม่ได้ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีนักท่องเที่ยวมาที่บ้านเรานะครับ เราต้องขายสินค้าให้ได้ และถ้าเรามีสินค้าเราต้องเอาท่องเที่ยวมาให้ได้เพื่อที่จะดึงคนเข้ามาที่บ้านเรานะครับ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้ประเด็นตรงนี้ว่าเขามาเที่ยวไม่ใช่มาดูงาน หรือเขามาดูงานไม่ใช่มาเที่ยว อันนี้ต้องต้องแยกกันให้ออกเนาะเพราะว่ามันจะได้ตอบโจทย์ชัดเจนว่า เที่ยวเราต้องบริการแบบนี้ ดูงานเราต้องบริการแบบนี้ คนมาดูงานอยากได้ความรู้ อยากได้ทักษะ อยากได้อาชีพ คนมาเที่ยวไม่อยากได้ความรู้แต่ว่าอยากได้ความสบายอกสบายใจแล้วก็ชิลๆนะครับ เพราะฉะนั้น slow life กับกับท่องเที่ยวเนี่ยเหมาะกันมาก ส่วนมาดูงานฐานต่างๆเนี่ยเราจัดเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ถ้ามองจากตรงนี้คือชุมชนมีศักยภาพแตกต่างกัน เหมือนเหมือนจะไม่มีคู่แข่งเลยนะในที่นี้มีศักยภาพที่แตกต่างกันที่สามารถที่จะไปด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าจับมือกันนะครับ อย่างเช่นชุมชนสามชุมชนที่ใกล้กันสามารถจับเส้นทางท่องเที่ยวด้วยกันได้ แล้วก็หาแลนด์มาร์คสักจุดหนึ่งครับ บางที่อาจจะไม่ใช่บ้านเราแต่เราคิดว่านั่นคือศักยภาพที่สามารถที่จะดึงคนมาตรงนี้ได้ แล้วก็เชื่อมมาชุมชนนี้ไปชุมชนนั้นไปชุมชนนั้น อันนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราต้องมีเจดีย์ต้องมีที่ท่องเที่ยว ต้องมีโฮมสเตย์ต้องมีโน่นมีนี่เราเหนื่อยมากเลย เรารู้สึกว่าเราไม่มีพันธมิตร แล้วก็เรารู้สึกเหนื่อย และเราไปไม่ถึงตรงนั้นแน่ๆ เราจับมือกับชุมชนใกล้ๆ หรือว่าอำเภอใกล้ๆ แล้วก็เรามาคุยกันว่าเราจะถ้ามีนักท่องเที่ยวมาเช่น สมาคมท่องเที่ยวดึงนักท่องเที่ยวมาปุ๊บไปตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปตรงนี้ก่อนแล้วก็มานอนตรงนี้ตื่นเช้าไปตรงนี้นะครับ มันจะเกิดความเชื่อมโยงแล้วก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันมันเหมือนกับธุรกิจที่จะต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับอ่าก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าเราจะเจอใครบ้าง สรุปหรือยังเราจะเจอกลุ่มไหนบ้าง
ชื่อแล้วกลุ่มที่ที่ที่ยกมือครับที่ให้ข้อมูลมาหนึ่ง หนึ่งละลงลงละใช่ไหมครับ
ลงมามีอะไรมาโชว์ครับ ผ้า เราไปตามเป็นอาหาร
และและ
อ่า
ผลิตภัณฑ์
ข้าวเม่ายังเหลือไหมข้าวเม่า
ก็สีเขาหมดแล้ว
เออ ผมเห็นที่ไหนว่าเขาขายข้าวเม่าขายทั้งปีเลยนะคือ เป็นโจทย์แล้วเป็นโจทย์ถ้าสมมติว่าเราจะ วางเส้นเรื่องของเราเป็นข้าวเม่าเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวเม่าเราต้องวางแผนว่าเราจะทำอย่างไรให้มีข้าวเม่าทั้งปี หรือเราจะเก็บข้าวที่มันเม่าเนี่ยไว้อย่างไรเพื่อเอามาคั่วในในช่วงอื่นแล้วก็เราจะทำอย่างไรก็ ลองไปศึกษาดูนะครับหรือว่าอาจจะเป็นงานวิจัยเข้ามาในอนาคตก็ได้แต่ว่าผมเห็นที่หนึ่งเขาขายข้าวเม่าได้ปีละประมาณสามสิบเจ็ดล้านเขามีเยอะมากเลยแต่ไม่รู้มาจากไหนแต่ว่าเขาต้องมีวิธีการ
จังหวัดอุดร ใช่ค่ะรู้สึกยังสั่งกินเลยค่ะ
ในการเปลี่ยนแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็น
กิโลละร้อยอร่อยมาก
product ของเขาเลยนะครับ
เหมือนเหมือนแท้เลยค่ะ
ถ้าเป็นตะเวนตามโอเคด้วยกันครับ
สั่งกินเป็นประจำเลย เนี่ยเนี่ยไอ้รุ่นเมียนั่นอยู่
ดวนเนี่ยนี่ยังครับดวนเนี่ยนี่ยังไม่โชว์
สั่งกินตลอด
อาหารมีนะครับ
อร่อยกว่าของบ้านเรา
เตี๋ยวปิ้งหวาน
โอ้ยเปี้ยเทียนลำดวนค่ะ
อ่า
เจ๊เปาข้าวเม่าสดจังหวัดอุดร
ครับ
เจ๊เปาข้าวเม่าสด
อ่าเดี๋ยวขอขออาหารชาติพันธุ์ด้วยสักสักเมนู
อร่อยมากหอม
ชาติพันธุ์สักเมนู เพราะว่ามันเป็นตัวแทนสี่เผ่าด้วยนะครับสี่เผ่าด้วยแต่ว่าไอ้ตัวอาหารฟิวชั่นที่อาจารย์เข้ามาสอนแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยก็เป็นตัวเสริมว่าเราจะมีเรื่องของบริการตรงนี้ด้วยนะครับ
อันนี้เผ่าอะไร อันนี้เผ่าลาวใช่ไหม
โลละหนึ่งร้อย
แล้วอาหารอาหารพื้นถิ่นเธอคืออะไร
อ่าไม่ไม่เก็บปลายทาง
หมกหลามอะไรก็ได้ ที่มัน
เขาส่งฟรีสองโลขึ้นไป
คำว่าอาหารพื้นถิ่นเนี่ยเขาเรียกว่า mix local ingredient
อร่อย
ไม่ต้องยกมาทั้งจังหวัดแต่บอกให้ได้ว่ามีปลาร้าอย่างเดียวนี่ก็ถือว่าพื้นถิ่น
อ่า
เอามาผสม เช่นป่นปลา
มีมาแก้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเพราะเพราะว่าถ้ายกทั้งกระบี่เนี่ยไม่มีเสน่ห์
อ่า
ตอนนี้เขาเรียกว่าต้องเอามาผสมผสาน
เอาอะไรเอาอะไร
หยวกกล้วยอย่างเงี้ยแกงหยวกกล้วย
หาตัวตนหาตัวตนแล้วก็ลองคุยดูว่า ถ้าสมมติว่า
เออหมกก็ได้
หมกหน่อไม้หมกหน่อไม้อ่า
มา
ก็มา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคิด
แต่เป็นวัตถุดิบในในพื้นถิ่นเนาะที่ที่แบบนักท่องเที่ยวได้กินแล้วก็จะติดใจ
อันนี้อาจารย์ใช้คำถูก อาจารย์ต้องใช้คำว่าวัตถุดิบ ingredient
ครับ
mix local นะอันนี้เป็นสากลนะ คือคือบางคนเนี่ยบอกเขาบอกอ่ะอาหารพื้นถิ่นก็ไปเอาที่มันแบบดั้งเดิมเก่าแก่ไม่ไม่กินค่ะ เขาไม่กินแต่เราบอกว่าอันนี้เป็นส่วนผสมของ local mix local ingredient เป็นอาหารที่สะสมจากท้องถิ่นเขาขึ้นมา
ปลาร้า
อะไรนะไข่ผำไข่ผำก็ได้นะครับไข่ผำก็ได้นะครับ ก็เออแกงใส่น้ำยะนางนะฮะเออแล้วก็ทำให้หน้าตามันน่าสนใจให้มันดูแบบน่ากินน่ากินเนาะเพราะว่าปกติเวลาแกงไข่ผำแล้วมันมันอยู่ในหม้อเนี่ยมันไม่มันหน้าตาไม่ได้กินลองหาวิธีการดัดแปลงพลิกแพลงให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นอ่าเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูมีชุมชนไหนอีกครับภูมิสลอนเราไปโชว์ครับ
ข้าวต้มเขมร
ข้าวต้มเขมรเป็นเขมรหมดทั้งนั้นที่ไหน
เป็นอ่ะ
อ่ะถ้าถ้าสมมติว่ากลุ่มชาติพันธุ์ในในกลุ่มสลอนเราลาวหรือเขมรเนี่ย
จะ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 สารแบบจะมีสวยเขมร
สวยสวยไม่เยอะ
สวยไม่เยอะ
ดีมากเลยนะที่ผมไม่มีตรงนั้นเนาะ เออแต่ว่าจะโชว์ข้าวต้มเขมรนะครับมาจากกลุ่มสลอนโอ้โชว์เห็นบอกครับ
เขาเกียบค่ะเขา
เบิร์ดระบอก
ข้าว
เกียบ
ไม่ไม่เห็ดเห็ดแม่เห็ดทุกเห็ดอ่ะ
เกรียบข้าวเกรียบ
เบิร์ด
ปู
อ๋อซุปเห็ด
ระบอก
ปู
กระด้างบอกว่า
แม่แม่เบิร์ดระบอก
อาจารย์ต้องไม่กิน
เปิดเปิด
ไปเก็บเห็ดอยู่ภูเขาไปเก็บเห็ดอยู่ป่าเห็ดกระด้างแล้วก็เก็บมาเป็นวัตถุดิบใน ในการรับแขกแล้วก็ทำซุปอร่อยมากทำซุปอร่อยมากเห็ดกระด้าง
เปิดเปิดโบปูเปิดโบปู
ถ้ามีปูปูภูเขาเนี่ยผม
ปูเปิดอก
ปูภูเขาที่
ข้าว
เออลองลองเอาเมนูนี้เข้าไปดูครับ
โชว์ ปูภูเขาที่โชว์บ่อยมากนะคะ
โชว์บ่อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีอยู่ที่เดียวที่โชว์ปูภูเขา คือภูมิสลอดนอกนั้นไม่มีในศรีสะเกษไม่มีใครเอาปูภูเขามาโชว์เลย
ได้
หาไม่ได้ไม่มี
ได้ค่ะ
อ่าโอเคอ้าวเดี๋ยว
ครับมันจะได้เป็นแบบเรียกว่ามีที่เดียว
เห็นเห็นแล้วว่า
อ่า
อาหารที่เราจะสามารถโชว์ได้คือเราไปให้กันตามแล้วก็เลือกปู
อันนี้ปูหน้านั้นปูภูเขาเลย
เอา
เขามาได้
แต่ว่าก็ก็กระบวนการวัตถุดิบคล้ายๆแต่ว่ามันมีเขาเรียกว่ามีเสน่ห์ต่างกันมีเรื่องราวต่างกันแล้วก็เป็นคนละเมนูด้วยครับ
แป๋วมาไหมนะวัฒนธรรม อันนั้นเขาอาจจะละแวของเราอาจจะย่างโบกปู
เมนูที่อาจารย์คิด
ไก่ย่าง
อันนี้แหละแต่เรียกไม่ถูกนะ
จะเอาจะเอาไปออกเมนูเลยไงคะ
เอออันเข้าเขา
ให้เวลา ยี่สิบ วันไปคิดไปไปจำชื่อนี้ให้ได้
ไม่ไม่เอาเอาเอาปูมาแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเปิดอกเพราะว่าลองเปิดอกปูที่เขาจะเปิดเป็นหรือเปล่า
อ่า หอมหอม
ก็คือแงะออกอะหลานแงะแงะอย่างเงี้ย
ครับ
อันเรื่องยัดกระดองเนี่ยเขายัดโดนแล้วแล้วอาจารย์แต่ว่าเขาบูหูซื้อมันมาเขาสิบอกว่าจังไดนะ
เออแล้วในกระดองแล้วสังเกตดูนะเวลามีน้ำมันใช่ไหม มีเขาเรียกอะไรนะเหลืองๆปูอ่ะ
มันปู
น้ำมันอ่ามันปู
มันปู
เออแล้วข้าวเหนียวก็เอามาคลุกเคล้าแบบใส่ถุงมือนะบีบบีบแล้วเอายัดเข้าไปในกระดองก็คือปูเปิดอกข้าวโบกปูคำว่าโบกคือยัด
มันปู
แล้วก็ปิ้งแล้วมันจะหอมมากเลย
ที่หลังน้ำลายแตก
เตรียมมาสักหนึ่งพันตัวนะ
ใช่ใช่ใช่
กว่าจะถึงออเดอร์นะสิมีบอก
แต่ฟีดได้นะครับฟีดได้ปูปู
ฟิตไปฟิตไป ตัวใหญ่
ปูถ้าจับมานี่ฟีดได้นะครับแต่ว่าถ้าแช่เย็นธรรมดามันจะมันจะดำมันจะดำนะครับก็ฟีดแข็งไว้เวลาเราจะเอามาทำก็
พอแล้วก็ยี่สิบบาท ที่ไปเลยนะ
ใส่น้ำแช่น้ำเลย
มาตากก็ ก็ยังเนื้อก็ยังขาวอยู่นะครับน้ำมันก็ยัง เหลืองอยู่นะครับแต่ถ้าเราแช่เย็นธรรมดามันจะค่อยๆดำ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 แล้วไม่น่ากินนะครับสีมันจะเพี้ยนนะครับ
เอามาย่างเอามาย่างไงนะขายเป็นตัว
อ่ะภูมิสลอนมานะฮะ บัดวานห้องติดงานป่ะครับ
ดีค่ะอาจารย์
มีบอลล่ำป่ะครับอยู่บัดวาน มีบอล
โลละสองร้อยเด้อ
มีแต่เย็บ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 
ได้ได้
ร้อย
เย็บเย็บเย็บ
ได้หลาย
มีแต่พยาเนาะ
ได้เยอะตอนนี้ตอนนี้มันมีอยู่
เพราะว่ามีคนบอกว่าให้ไปติดต่อหมอลำบัดวาน
กำลังมั่นเลยแหละ
ที่ทางที่วัฒนธรรมอำเภอนี่จะสั่งหนูบ่อยมากให้ไปโชว์บ่อย
ก็มีก็
มีแต่เย็บผันบอก
ก็ ต้องการประมาณไหนคะ
หมอลำ
เอาไว้ค่ะ
พื้นบ้านมีแค่มีพิณแนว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 เสน่ห์เขาจะไปสร้างบรรยากาศที่แถวๆสถานีรถไฟ
ตอนนี้เขายังหาให้ได้อยู่
อยากได้ดนตรีพื้นบ้านนะแต่ว่าเผ่าลานก็มองว่าต้องเป็นหมอลำ
ขายตัวละยี่สิบบาทไปขายอยู่
ลำ ล่ำแบบบ้าน
นครเอ้ย
ครับแค่
ลานพระธาตุ
เห็น
ๆได้
ลานพระธาตุนาดูนเอาไปย่างขายตัวละยี่สิบ
เอาสี่ตัวร้อย
อันนี้
คน
เลย
อันนี้ของ
ลุกแบบ
อันอันนี้อีกอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่ม
แล้วก็
คันคันเขายัดปูไปนั่งสามตัวร้อย
ชาติพันธุ์หนึ่ง เขาจะเอาสีอะไรชาติพันธุ์ เจอเรียผมได้สไนมาแล้ว
เพราะว่าจะจะปูจะปิ้งจะปูตัวนี้เขายัดปูนะ
ครับ เหลือเขมรกับ
เออยัดปูแต่ใช้แบบเสียบไม้ตัวละเขาเขาอยากจับเขามันร้อนไงเขาจับมาย่างดู
เนี่ยลาวหมอลำ กุยแล้วทางนั้นก็ได้นะครับ
ขายดีมาก แต่โมโหซื้อมันว่าสิบอกว่าจากไหนเลยคิด
ครับ
นี่หมอลำเนาะ
หมอลำเนาะหมอลำ ครับ อ่ะประมาณนี้เนาะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยว
แต่ส่วนมากส่วนมากจะไม่ได้ทำแต่จะเอาไปโชว์ข้างนอก
ดึงดึงดึงแต่ละเมนูมาแล้วก็มาออกแบบออกแบบว่างานเราจะมีอะไรบ้างนะครับเพื่อที่จะเล่าเรื่องเมืองเล่าเรื่องศรีสะเกษให้กับนักท่องเที่ยวได้เห็นกันแล้วก็ได้ฟังกันนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือวันนั้นจะมีบูธของใครของมันก็อยากมาคุยกันเรื่องบูธด้วยว่าเราจะดีไซน์หรือว่าเราจะแต่งบูธเราอย่างไรให้มัน
เดือนหน้าบอกคะ เก้าเดือนหน้า วันที่สิบเก้าเดือนหน้าบอกคะ
ให้มันสวยน่าสนใจแล้วก็น่าชมน่ามองแล้วก็ที่สำคัญ
เก้าธันวา
คือถึงมา
คือเห็นถึงเรื่องราววัฒนธรรมบ้านเราที่มันเตะตาเขาเอ่อเตะตาเขา
งานสมุนปล่อยว่า
แม่ว่ามาโชว์ ตอนนี้ผมมีทุเรียนแล้วผมอยากโชว์
ไม่ไม่ก็ทำขนมไม่นั่นไงเขาไอ้นั่นน่ะข้าวต้มมัดที่อร่อยอร่อยอ่ะ ใช่ข้าวต้มด่างอ่ะ
เออ เอาต้มด่าง
เออ ข้าวต้มด่างคนน่ะอร่อย
ทำเองเหมือนกันนั่นแหละ
อ่ะเข้าใจนะแต่ว่าเป็นเป็นคนละอย่างไงอร่อยของมันทำอร่อยอ่ะ
วันไม่กินเลยนะบ้านแม่
ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างริมภูเขาไฟ
เออแล้วก็มีอะไรนะปลาเผา มีหมาน้อย เออหมาน้อย
ก็จะมีมาน้อยลอยแก้ว
หมาน้อยลอยแก้ว
เฮ้ยเอาเอาข้าวต้มข้าวต้มด่างของเขาอ่ะข้าวต้ม
อ่า
อร่อย
อ่าฮะไส้ทุเรียน
ถ้าเป็นชาก็น่าจะเป็นชาดอกบัวแดง
ข้าวต้มทุเรียน
ยังบอกกู
เดี๋ยวเอาเอามาได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคัดว่าบูธหนึ่งอาจจะอาจจะมากกว่าหนึ่งเพราะว่ามันสองสาม
อ่าเดี๋ยวเรามาเติมกันอย่างเช่นคอมเมนต์
จะได้ เดี๋ยวได้รู้เรื่อง
อาจจะสองสามชุมชนก็ได้ที่สนใจนะครับ
ใช่ใช่
ข้าว
ก็น่าจะประมาณนี้เนาะพอพอจะเห็นรูปร่างแล้วว่าหลักๆยืนพื้นเนี่ยจะมีชุมชนนี้ชุมชนนี้ชุมชนนี้นะครับเอาเอาผ้าเอาสินค้าชุมชนมาด้วยแล้วก็อาหารหลักๆเลยที่จะให้เห็นว่าบ้านเรามีอาหารบ้านเรามีของดีบ้านเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วก็บ้านเรามีวัฒนธรรมดีๆเนาะเอามาเล่าให้เขาฟังนะครับโอเคสำหรับผมก็แค่นี้เนาะเดี๋ยวเจอกันวันนั้นอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ